ราชาดอกไม้อมตะตอนที่สิบห้า ประธานอย่าถือสาน้องผมเลยนะครับ เธอยังเด็กอยู่ หลิงหลิง เธอพูดไร้สาระอะไรของเธอเนี่ย หลังเลิกเรียนก็อย่าลืมทำการบ้านด้วยล่ะ พี่ชอบทำเหมือนหนูเป็นเด็กตลอดเลย เมื่อคืนหนูเห็นที่พี่ทำกับผู้หญิงคนนั้นแล้ว หลิงหลิง เธอกำลังเข้าใจผิดนะ มันไม่ได้เป็นแบบนั้น แบบที่เธอคิด หนูรู้ว่าพี่ต้องการหาเงินเพื่อเลี้ยงดูครอบครัว แต่เมื่อคืนนี้ที่พี่ไปบริการผู้หญิงคนอื่น พี่ไม่มีศักดิ์ศรีบ้างหรือไง เมื่อกี้พูดว่าบริการผู้หญิงคนอื่นเหรอ เป็นแมงดาตั้งแต่เด็กเลย สังคมเราแย่ลงทุกวัน ลงทุกวัน ทุกวันนี้คนหนุ่มสาวไม่รู้จักความรู้สึกผิดชอบชั่วดีหรือไง คุณหนูครับ ที่นี่มีคนมากเกินไป ถ้าพวกท่านจะทะเลาะกันเชิญขึ้นรถกันก่อนดีกว่าครับ งั้นขึ้นรถ ยินดีต้อนรับครับ ไม่ใช่ว่าเธอคือนางแบบชื่อดังเวยเวยเว่ยเหรอ ฉันไม่คิดเลยว่าเธอจะมาที่บาร์ของเรา ถ้าเธอเรียกฉันไปบริการฉันยินดีควักกระเป๋าควักเงินในกระเป๋าจ่ายเองเลย ขอโทษนะครับ มีใครที่คุณอยากให้ไปบริการเป็นพิเศษไหมครับ ถ้ายังไม่มีผมจะแนะนำให้ ฉันได้ยินมาว่ามี entertainer ที่ชื่อหยวนไคบริการได้เยี่ยมมาก ขอโทษนะครับ วันนี้หยวนไคเข้าสาย ให้ผมแนะนำให้คุณก่อนนะครับ ถ้างั้นบอกให้ทุกคนมาบริการฉัน วันนี้ฉันจะเหมาร้านนี้เอง ฉันจะจ่ายทั้งหมดเอง ต้องขอโทษด้วยนะครับ ทางเราไม่มีบริการแบบนั้น แล้วตอนนี้ก็ยังมีลูกค้าคนอื่นอยู่ในร้านด้วย เธอต้องการจะจ่ายเงินเองทั้งหมด เธอคิดว่าเธอมีเงินมากขนาดนั้นหรือไง ดูจากรูปร่างหน้าตาของเธอแล้ว คงได้เงินมาจากผู้ชายมาเยอะสินะ หุ่นเชิดแห่งความมืดที่สามารถควบคุมจิตสำนึกของผู้อื่นชั่วคราว ทำไมจู่ๆพวกเราถึงตบตัวเองล่ะ เกิดอะไรขึ้นกับพวกเราสองคนเนี่ย คุณสองคนเป็นอะไรไหมครับ ให้เป็นหน้าที่ของผมเอง ผมจะทำ ผมจะให้ทุกคนมาบริการท่านเองครับ ก่อนจานหลักจะมาขอเพลิดเพลินกับอาหารเรียกน้ำย่อยก่อนละกัน หนูต้องขอโทษพี่เสี่ยวเอ้อด้วยนะคะ หนูไม่รู้ว่าพี่เป็นประธานสมาคมนักศึกษา หนูนึกว่าพี่เป็นลูกค้าที่อยากให้พี่หนูไปคอยบริการซะอีก เอาละฉันไม่โทษเธอหรอก สำหรับเรื่องนี้ต้องโทษพี่ชายของเธอ นักศึกษากลายเป็น entertainer ฉันคิดว่ามันเป็นงานที่นักศึกษาไม่ควรทำ ที่พี่ชายเขาทำแบบนั้น เพราะเขาต้องการหาเงินเพื่อมาใช้หนี้ของพ่อแม่เรา พวกนักเลงพวกนั้นขู่ว่าถ้าเราไม่หาเงินไปจ่ายจะยึดบ้านของเราไป เด็กโง่เธอไม่ต้องกังวลนะ พี่ใช้หนี้หมดแล้ว มันจะเป็นบ้านของเราตลอดไป แบบนี้แสดงว่าพี่ก็ไม่ต้องทำงานที่นั่นแล้วสินะ จริงๆแล้วเมื่อคืนพี่บอกหัวหน้าพี่แล้ว ว่าพี่จะลาออกแต่พี่เซ็นสัญญาทำงานไว้หนึ่งปี ถ้าพี่ลาออกก่อน พี่ต้องจ่ายค่าชดเชย พี่ต้องจ่ายค่าชดเชยเท่าไหร่หรอ สามล้านหยวน สามล้านหยวน ทำไมมันมากขนาดนั้นล่ะ แค่สามล้านหยวน ค่าขนมหนึ่งเดือนฉันยังมากกว่านี้อีก ฉันจะจ่ายให้เธอเอง ผมไม่สามารถรับเงินคุณได้หรอก ฉันไม่ได้บอกว่าจะให้นายฟรีๆสักหน่อย แค่คิดว่ามันเป็นเงินเดือนล่วงหน้าที่ฉันจ่ายให้นาย ก่อนที่นายจะทำงานกับฉันเท่านั้นเอง พี่ทำงานกับพี่เสี่ยวดีกว่าไปทำงานเป็น entertainer แบบนั้นนะ ประธานคุณต้องการให้ผมทำอะไรให้เหรอ ผมยังไม่รู้เลยว่าสามารถทำให้ได้ไหม ไม่ต้องห่วงหรอก ฉันไม่ให้นายไปปีนภูเขากระโดดลงทะเลหรอก แค่นายมารินน้ำชาให้ฉันและนวดให้ฉัน อะไรเหรอครับ ไม่มีอะไร เธอจะรับเงินนั้นไหม หรือเธอไม่อยากจะลาออกจากที่นั่น ผมจะรับมันไว้ แล้วจะทำงานอย่างหนักเพื่อตอบแทนเงินของคุณให้นะครับ ลุงหวังไปบาร์มาสวรรค์ครับ บาร์มาสวรรค์ ที่นี่เป็นที่ทำงานของพี่เหรอ หนูเข้าไปด้วยได้ไหม ข้างในมันไม่มีอะไรให้ดูหรอกนะ ไว้ให้พี่ไปคุยกับนายหญิงให้ชัดเจนก่อนแล้วพี่จะออกมา ฉันจะปล่อยให้หลิงหลิงเข้าไปในของในไปไม่ได้ เธอยังจะทำงานที่นี่ แม้รู้ว่ามันเป็นสถานที่แบบไหน เอาละ ฉันจะรออยู่ข้างนอกกับหลิงหลิง นายรีบเข้าไปจัดการแล้วออกมาซะ แปลกจัง ทำไมไม่เห็นมีใครเลย เป็นไปได้ไหมว่าทุกคนลาออกเขาถึงไม่ได้มาทำงาน นั่นผู้จัดการนี่ ผู้จัดการครับ วันนี้เกิดอะไรขึ้นเหรอ ทำไมทุกคนหายไปไหนหมด พวกเขากำลังบริการอยู่ที่ห้องรวม คุณก็ควรไปที่นั่นด้วย ลูกค้ารอคุณมานานแล้ว ต้องขอโทษนะครับ วันนี้ผมไม่สามารถบริการลูกค้าได้ ผมกำลังหานายหญิงเพื่อคุยเรื่องสำคัญ ลูกค้ายังคงรอคุณอยู่ รีบไปบริการให้เธอซะ ท่าน ข้าว่ามันแปลกๆนะ คนคนนี้โดนเวทมนต์ชักใยของซัคคิวบัส สติของเขาถูกควบคุมอยู่ ซัคคิวบัสเหรอ ใช่ ซัคคิวบัสที่ทำร้ายน้องสาวของนายหญิงใช่ไหม ตอนนี้มันอยู่ที่นี่เหรอ ข้าไม่รู้สิ ซัคคิวบัสไม่ได้มีแค่ตัวเดียว ซัคคิวบัสแต่ละตัวมีพลังที่แตกต่างกัน ยกตัวอย่าง ซัคคิวบัสตัวนี้สามารถควบคุมหุ่นเชิดได้ สามารถชัดเจนว่าจัดเป็นซัคคิวบัสสายควบคุม ระยะการควบคุมไกลสุดของหุ่นเชิดคือ ห้าสิบ เมตร หมายความว่าซัคคิวบัสตัวนี้อยู่ใกล้ๆนี้ ดูเหมือนว่าลูกค้าที่อยู่ที่ห้องรวมจะเป็นซัคคิวบัส ตอนนี้ฉันควรหลีกเลี่ยงการเข้าไปที่นั่นสินะ บางทีซัคคิวบัสตัวนี้ยังไม่รู้จักตัวตนที่แท้จริงของท่าน ถ้าไม่เป็นเช่นนั้นมันคงไม่ใช้หุ่นเชิดต่อหน้าเรา เพื่อเปิดเผยตัวตนของมัน นี่เป็นโอกาสที่เราจู่โจมก่อน เฮ้ นี่เธอหมายหมายถึงว่าฉันต้องสู้ซัคคิวบัสนั่นเหรอ แต่ฉันไม่เคยเรียนศิลปะการต่อสู้เลยนะ ท่านอย่าประเมินตัวเองต่ำไป ด้วยการฝึกฝนของท่านช่วงนี้ความแข็งแกร่ง การตอบสนองความว่องไวของท่านมากกว่าคนทั่วไปแล้ว นอกจากนี้คัมภีร์โชคลาภมหาเสน่ห์ที่ท่านกำลังฝึกอยู่ คือหายนะสำหรับซัคคิวบัสไม่ว่าท่านจะตั้งใจหรือไม่ก็ตาม เราจะชนะ เอาละดูเหมือนว่าฉันไม่มีทางเลือกอื่นแล้วล่ะ ฉันว่าสิ่งที่เธอพูดจะถูกนะ นี่คือ entertainer ที่คุณต้องการครับ ทุกคนออกไปก่อน ครับ เธองงอะไรของเธอ มาตรงนี้เร็ว วันนี้ฉันจ่ายไปเยอะเพื่อเหมาร้านนี้เพราะเธอเลยนะ ตอนนี้ฉันควรทำยังไงดี ท่านทำตัวตามปกติเลย เมื่อตอนซัคคิวบัสเผลอเราจะโจมตีมัน คุณเป็นดาราหรือเปล่าครับ คุณดูสวยมากเลย ผมหวังว่าคุณจะยกโทษให้ผมนะ ถ้าผมพูดจาขวานผ่าซากเกินไป มันคงไม่มีคำไหนสามารถอธิบายถึงตัวคุณได้มากกว่านี้แล้ว ไม่แปลกใจเลยที่เธอจะจะชนะเลได้ปากหวานสักขนาดนี้ผู้หญิงที่ไหนจะอดใจไหว เรามาดื่มไวน์กันดีกว่า ดูเหมือนว่ามีอะไรบางอย่างในแก้วนี้ นี่เป็นหนอนเลือดดำ มันเป็นหนอนชนิดหนึ่ง มันสามารถปรับแต่งเลือดมนุษย์เป็นพลังมืดแบบที่ซัคคิวบัสชอบได้ ดูเหมือนว่าซัคคิวบัสตัวนี้ต้องการเปลี่ยนให้ท่านเป็นแหล่งอาหารระยะยาวของมัน หรือว่าเธอคิดว่ามีบางอย่างอยู่ในแก้วไวน์ คนปกติมองไม่เห็นมัน ถ้าท่านไม่ดื่มเธออาจจะสงสัยเอาได้